สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ และก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุก Subscribe ทุกการติดตามนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะคะ อาจารย์ขอกำลังใจช่วยกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เราจะเริ่มต้นที่คนมีคู่ชาวราศีเมษก่อนนะคะ พลังงานไพ่ชาวราศีเมษนะคะ พลังงานไพ่จะบอกว่าอย่างไรนะคะ พลังงานไพ่ของท่านนะคะไพ่ได้ไพ่ The Fool ค่ะ ไพ่ The Fool แล้วก็ไพ่ Judgment นะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ได้ไพ่สิบเหรียญนะคะ พลังงานใบถัดไปค่ะ ได้ไพ่คิงไม้เท้าค่ะ อีกใบค่ะ ได้ไพ่ The Emperor ค่ะ พลังงานไพ่ดีนะคะ ที่เปิดขึ้นมาสำหรับชาวราศีเมษยังได้ไพ่ประจำตัวท่านด้วย ก็คือไพ่ The Emperor เป็นไพ่ประจำราศีเมษนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ไพ่เปิดขึ้นมาเนี่ย จริงๆแล้วน่าจะโดดเด่นในเรื่องของงานมากๆเลยนะ การมีโอกาสดีๆในเรื่องของงานประสบความสำเร็จเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งการขยายโครงการนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้ถือว่า success ถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วย แต่ถ้าแปลในเรื่องของความรักก็แปลไปในทางที่ดีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่ The Fool จะแปลว่าการเริ่มต้นกันอีกครั้งนะคะ Judgment สิ่งเก่าๆนะคะ อะไรก็ตามที่จบความสัมพันธ์ไปนะคะ ก็จะกลับมา return เริ่มคบกันใหม่ และการกลับมาครั้งนี้นะคะ ไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ Family ครอบครัว เพราะฉะนั้นไพ่สิบเหรียญคือความอบอุ่นนะคะ ก็จะกลับมาสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์และมีความสุขกันแบบยาวๆเลยนะคะ ก็คือ King ไม้เท้าแล้วก็ Emperor นั่นเองนะคะ เพราะงั้นพลังงานไพ่จึงบ่งบอกถึงความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักอย่างมากเลยค่ะ ค่ะ โอเค เรามาถามถึงคนรักของชาวราศีเมษว่าคิดยังไงกับชาวราศีเมษนะคะ คนมีคู่นะคะ คนรักของชาวราศีเมษค่ะ ได้พลังงานไพ่อ่าสุดยอดเลยค่ะ The Empress ซึ่งก็จะคู่กับตามตำนานนะคะ เดี๋ยวไว้วันไหนจะเล่าตำนานไพ่เหมือนกันค่ะ ก็คือไพ่ The Empress กับ Emperor เขาเป็นคู่สามีภรรยาในตำนานไพ่กรีกโรมันนะ เพราะฉะนั้น เมื่อไพ่ขึ้นอย่างนี้บ่งบอกว่าท่านสองคนเนี่ยเป็นคู่กันอย่างแน่นอนนะคะ Empress ขึ้นมาเขาก็มองถ้าท่านเป็นผู้หญิงเขาก็มองว่าท่านเน่ะเป็นผู้หญิงของเขาเป็นผู้หญิงที่เขารักมากอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าท่านอ่า เป็นผู้ชายก็เหมือนกันหรือเพศที่สามก็เหมือนกันให้มองเข้ากับดวงของตัวเองนะคะนอกจากเขาจะมองแบบท่านมีความสำคัญเป็นผู้หญิงของเขา อ่าเป็นผู้หญิงที่มีค่าที่เขายกย่องให้เกียรติอะไรประมาณนั้นและเป็นดาววีนัสเป็นดาวแห่งความรักด้วยนะไพ่หมายเลขสามใบถัดไปค่ะเขาคิดยังไงอีกนะคะไพ่ขึ้นบอกว่า เอ่อเป็นไพ่อัศวินถ้วย นะคะเขาอ่ะจะ เขาเรียกว่าทนุถนอมและ ปนเปื้อก็ได้นะอาจารย์มองนะเสิร์ฟความรักให้กับท่านนะ ไม่มีวันเบื่อหน่ายต้องบอกงั้นเลยเพราะ อัศวินถ้วยชุดนี้เป็นลักษณะถือถ้วยแล้วม้าเนี่ยมันก้าวกระโดดเนาะมันมี action ที่ดีอะนะคะ เป็นไพ่ที่มีความสุขและเบื้องหลัง ด้านที่ม้า วิ่งอยู่เนี่ยยังมีบ้านนะปราสาทราชวังคือความ พร้อมความสมบูรณ์จริงๆนะคะที่เขามองว่าท่านเนี่ยเป็นคู่ที่ จะอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขมีอนาคตร่วมกันใบถัดไปค่ะอ่าจริงๆนะคะไพ่เหรียญขึ้นมา ไพ่เจ็ดเหรียญขึ้นมาเลยค่ะการสร้างความมั่นคงนะคะทรัพย์สินเงินทองฐานะความเป็นอยู่สถานะทางสังคม ที่จะมีร่วมกันเขาจะเหมือนกับจะรับผิดชอบในด้านนี้กับท่านอย่างแน่นอนนะคะคือเปท่านช่วยเหลือท่านทุกอย่างอะไรประมาณนี้ใบถัดไปค่ะ พลังงานไพ่บอกว่า Queen of Wands นะคะก็คือเป็นพลังงานของ ธาตุไฟที่บ่งบอกถึงการพัฒนาไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าคนเราพอเอ่อช่วงแรกๆก็เหมือนกับเป็นช่วงโปรโมชั่นดีแบบนู่นนี่นั่นนานไปก็เฉื่อยไม่ใช่นะคะอันนี้มันกลายเป็นว่าคนคนนี้นะต่อให้จะ คบหากับท่าน ยาวนานไปจนกระทั่งบั้นปลายของชีวิตเขาก็ไม่มีวันที่จะเบื่อหน่ายและไม่มีวันที่จะเขาเรียกว่า เอ่อเกิดความไม่เสมอต้นเสมอปลายแต่กลายเป็นว่าเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะโอเคค่ะขออีกใบค่ะพลังงานไพ่บอกว่ายังไงหกดาบนะคะหกดาบเนี่ยเป็นพลังงานของเอ่อเขาเรียกว่าการฝ่าฟันเวลาเจอปัญหาเนี่ยไม่ทอดทิ้งกันค่ะไพ่ใบนี้จะร่วมกันพายเรือไปถึงฝั่งได้อย่างแน่นอนนั่นเองนี่คือตัวคนรักของชาวราศีเมษนะคะโอเคมาดูตัวตนของชาวเมษเองบ้างนะคะ อันนั้นตัวคนรักและตัวท่านล่ะ ท่านรู้สึกอย่างไรกับคนรักของท่าน พลังงานท่านก็รักเขาไม่แพ้กันล่ะค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย ท่านรู้สึกว่า ท่านรักเขามาก แบบมีความสุขที่จะอยู่เคียงข้างกัน มีความสุขทุกทุกครั้งที่มีเขา เหมือนการเติมความสุขนะ พลังงานน้ำที่มันไหลลงมาเป็นสายเนี่ยนะคะ มันเหมือนการเติมความรักให้กันนะคะ โอเค แล้วยังไงอีกท่านยังรู้สึกกับคนของท่านยังไงนะคะ อืม เป็น The The Chariot นะคะ ไพ่หมายเลขเจ็ด เอ่อ แปลว่าการสร้างสรรค์หรือ การพัฒนานั่นแหละ คล้ายๆกับ ไพ่ เขาเรียกว่าพวกอัศวินไม้นะคะ เพราะ Chariot ออกในแนว บู๊ลุยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็จะมีความรู้สึกว่า อยู่กับคนนี้แล้วมันไม่น่าเบื่อ มันน่าตื่นเต้นอะไรประมาณนั้นนะคะ คนเราขอให้มีความรู้สึกว่ามันไม่เบื่อนั่นแหละดีที่สุด แต่ถ้าเบื่อเมื่อไหร่มันคือหมด passion นั่นเองนะ ต่อไปชาวราศีเมษยังรู้สึกอย่างไรอีกนะคะ อ่า Hangman นะคะ อาจารย์ไม่แปลเสียนะคะ เพราะพลังงานหนึ่งถ้วยกับ Chariot พอมี Hangman มันแปลว่ายังไง ตลอดไปค่ะ ผูกพัน ผูกมัด ยึดติด ไม่มีวันที่จะจากไป อ่า อยู่คู่กันตลอดไปนั่นเองนะคะ นี่คือความรู้สึก ชาวราศีเมษที่มีให้กับคนรัก เจ็ดไม้นะคะ พร้อมที่จะเหมือนกับ ต่อสู้กับปัญหาร่วมกัน อ่า นะคะ ฝ่าฟันกับปัญหาไปด้วยกันนั่นเองนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ เป็นพลังงานอะไรนะคะ เป็นพลังงานไพ่ The Hermit นะคะ The Hermit เนี่ย จะเป็นคนถือตะเกียงนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่จะบ่งบอกว่า ชาวราศีเมษเนี่ยจะเป็นผู้ที่จะเติมความสว่างหรือเหมือนกับเวลาคนรักมีปัญหา ท่านจะช่วยทำให้เขาอ่ะมีทางออกของปัญหาแสงสว่างนั่นแหละ มันคือพลังงานที่จะทำให้ มองเห็นได้ในที่มืด อ่า ก็คือที่มืดก็คือปัญหาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นท่านจะอยู่เคียงข้างเขา คอยให้กำลัง คอยให้กำลังใจและแก้ปัญหา ไปด้วยกันเวลาเจอปัญหานะคะ โอเคค่ะ เรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ ชาวราศีเมษนะคะ ปักนี้อาจารย์มองว่าไพ่ออกมาสุดยอดนะ ดีมากๆเลยนะ คือถ้าท่านมีคนรักเป็นคนทางไกลนะ ชาวเมษคุยคุยกันอยู่เนี่ย ท่านจะได้เจอกันด้วยนะ จริงๆแล้วเพราะมีไพ่เดินทาง ไม่ว่าจะเป็นไพ่หกดาบหรือไพ่ Chariot หรือ Emperor ก็ตามนะ จะได้เจอกัน Judgment ด้วย อ่ะ สรุปความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่สองดาบนะคะไพ่สองดาบแปลว่าการสื่อสารการพูดคุยนะคะพลังงานไพ่ใบถัดไปค่ะ การบอกรักค่ะไพ่สองถ้วยเหมือนกับพวกท่านจะมีพลังงานของการพูดคุยกัน เติมเต็มความรักให้กันปรึกษาหารือกันจะไม่ปล่อยให้อีกคนแบบรู้สึกเหงาหรือว้าเหวเลยนะไพ่ใบถัดไปค่ะสรุปยังไงอีกนะคะไพ่บอกว่ายังไงไพ่หกถ้วยเห็นไหมคะเป็นไพ่ผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนกำลังไป เที่ยวเล่นที่สนามหญ้าแล้วก็เหมือนลักษณะการละเล่นอันหนึ่ง ก็คือเล่นว่าวนะคะเนี่ยอ่าเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่า ท่านน่ะมีความรู้สึกที่เขาเรียกว่ามีอารมณ์ร่วมด้วยกันดีกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าเธอพูดอะไรเธออยากไปไหนฉันก็ไปด้วยฉันไม่ปล่อยให้เธอไปคนเดียวอะไรประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็ มีไพ่อะไรอีกนะคะเป็นไพ่ Tower อ่า Tower นี่เวลาเจออุปสรรคปัญหานะคะไพ่ใบสุดท้ายบอกว่ายังไงเห็นไหมคะสิบไม้ อยู่ด้วยกันผูกพันแก้ปัญหาไปด้วยกันนี่แหละค่ะคือความเด่น ของอ่าชาวราศีเมษกับคนรักนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอสรุป ด้วยไพ่ Romance Angel สำหรับ คนมีคู่ชาวเมษนะคะ ไพ่บอกว่ายังไง อ่า you deserve love คุณน่ะน่ารักตลอดสำหรับผมเสมออะไรประมาณนั้นเลยนะคะก็เหมือนกับ การยิงลูกธนูหรือยิงลูกศรไปปักใจนั่นแหละคุณน่ะคือเป้าหมายเขาตลอด อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะขอพลังงานอีกใบหนึ่งค่ะ คนคนนี้อยากบอกอะไรท่านอีก เอ่อไพ่บอกว่ายังไง separation นะคะไพ่ใบนี้จะบอกว่า ไม่มีวันที่จะพัดพรากจากกันไม่มีอะไรที่จะมาแยกเราสองคนไปจากกันได้นี่คือสิ่งที่เขาจะบอกกับ ชาวราศีเมษนะขอข้อความเพิ่มเติมจาก ไพ่ Key of the Love นะคะเสิร์ฟความรักให้กับท่านด้วยไพ่กุญแจนะคะ กุญแจใจก็ได้กุญแจแห่งความรักก็ได้นะคะไพ่นี้เป็นของท่านอาจารย์กมลแสงวงนะคะก็ตอบคำถามได้ดีนะใครสนใจก็สั่งซื้อไพ่กับท่านอาจารย์กมลได้นะ โอเคค่ะพลังงานไพ่บอกว่ายังไง บอกว่าพูดไม่ออกเออคือมันมันเยอะในสิ่งที่เขาอยากจะพูดมันเยอะมากจนเขาไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะประมาณนั้นแหละมันมันเต็มตื้นไปหมดอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะเขามองว่าเขาอ่ะเหมือนปลาที่มาติดเบ็ดเขาติดเบ็ดท่านนั่นแหละความหมายนะคะนี่แหละเขาก็เลยมองว่าเขาไม่รู้จะพูดอะไรเขายอมละอ่าเขายอมเป็นเหยื่อยอมมาติดเบ็ดท่านถ้าแปลจากไพ่ก็จะประมาณนี้อ่ะโอเคเรามาดูไพ่คนโสดต่อเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ไพ่คนโสดนะคะ อาจารย์จะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ชุดโรแมนติก พลังงานคนโสดชาวราศีเมษนะคะ ท่านจะได้ไพ่อะไรบ้างนะ จะได้ออกเดทค่ะ ท่านจะต้องนัดเจอใครสักคนได้นะคะ ในปักนี้ไปเต้นรำไปดูหนังอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละค่ะ แต่ในไพ่เป็นภาพคนเต้นรำนะ เนี่ยค่ะ เป็นภาพสารภาพรักจะต้องมีใครบางคนบอกรักท่าน เป็นภาพผู้ชาย กุมมือผู้หญิงไว้เลยนะคะ อืม ภาพสวยงามจริงๆเลยค่ะ คนโสด อืม นะคะ ดีวิลเขาคนนั้นจะตกหลุมรักท่านแบบหัวปักหัวปั๊มยอมเป็นทาสรักท่านได้จริงๆนะ คนโสดนะ อ่า คนคนนี้เข้ามานะคะ โอเค ไพ่พลังงานใบถัดไปค่ะ แต่นั่นแหละค่ะ ก็ยังมีเรื่องของในอดีตที่เจ็บปวดของคนโสดเหมือนกันนะ ไพ่ห้าดาบ ความผิดหวังความล้มเหลวในเรื่องของความรักที่มันอาจจะยังฝังใจอยู่ กับท่านพอสมควรนะคะ ไพ่พลังงานห้าดาบชุดนี้จะไม่เหมือนไรเดอร์เวทนะ พลังงานใบ ที่ห้าค่ะ เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ หกถ้วยเป็นงานสังสรรค์นั่นแหละค่ะ อาจารย์นึกบอกว่าท่านจะต้องมีเกณฑ์นัดเจอกับใครสักคนที่ดีลกันที่คุยกันอยู่นะ ไปกินเลี้ยงสังสรรค์ไปงานเต้นรำอะไรก็ว่าไป หรือจะไปดูหนังอะไรก็ได้นะ จะทำให้ท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่า ชีวิตมันมันน่าจะต้องเปลี่ยนแปลงแล้วไม่จำเป็นต้องไปจมปักกับในอดีตที่มันเจ็บปวดที่ผ่านมานั่นเองนะคะ พลังงานไพ่จะบอกงั้นนะคะ พลังงานใบถัดไป แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปักนี้สำหรับคนโสดความรักเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ สำหรับคนนี้จะโดนใจท่าน บางทีคนเราเจอกันก็ไม่ได้แปลว่าจะโดนใจและถูกใจนะ บางครั้งมันก็เป็นได้แค่เพื่อนคนรู้จักคนคุยทั่วๆไป แต่สำหรับคนที่เข้ามาครั้งนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็เป็นไปได้นะคะ ที่ที่อาจารย์เห็นหรือแม้กระทั่ง เป็นชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมก็จะมีตุล กุมนะคะ เมถุนก็ได้เหมือนกันที่เห็นนะ หรือแม้กระทั่งธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ อ่า และยังไงอีก สองดาบค่ะ เป็นลักษณะดาบเนี่ยไขว้กันแล้วมีรูปหัวใจสีแดงๆและถูกมัดด้วยผ้าสีขาวนะอ่าแปลว่าจะต้องเกิดความรักความผูกพันเกิดเกิดขึ้นในครั้งนี้ได้นะคะ การเติมเต็มความรักค่ะราชาถ้วย คนคนนี้ผู้ชายคนนี้นะ ถ้าท่านเป็นหญิงเนาะผู้ชายคนนี้เขาจะมีความรู้สึกเขาพึงพอใจท่านอ่าอยากที่จะเหมือนเรียนรู้ท่านมากขึ้น ศึกษาท่านมากขึ้นนั่นเอง และมีโอกาสบอกรักนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ ขอพลังงานอีกสองใบค่ะยังไงอีกอ่าเห็นไหมคะ ภาพจุมพิษของเด็กน้อยคู่นี้ถ้าเปรียบเราพูดความรักเนาะก็ต้องอยู่ในวัยที่ไม่ใช่วัยเด็กนะ ก็จะแปลว่าการมีความประทับใจต่อการแสดงความรักต่อการแบบในในทางกายภาพแบบภายนอกนะคะอ่าประมาณนั้นขอใบสุดท้ายค่ะ ใบสุดท้ายบอกว่ายังไง ว้าวแบบหวือหวามากอ่ะเออดูสิไปร่องเรือกันที่ไหนอ่ะอ่านะคะจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือที่ไหนก็ได้คลองแสนแสบก็ได้ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ท่านใกล้ตรงไหน จะมีการไปเที่ยวทางน้ำและมีความสุขมากๆนะคะภาพชายหญิงคู่นี้จุมพิษกันแบบอืมจริงๆอ่ะแบบเห็นไหมคนพายเรือยังอิจฉาเลยเออคนอ่านไพ่ก็น่าจะอิจฉาด้วยแหละ <laughs> เออประมาณนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ก็ขอให้คนมีคู่เนี่ยมีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะขอปิดด้วยไพ่นางฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะคนโสดนะคะเมื่อกี้โทษทีถ้าอาจารย์พูดผิดนะโอเคขอเพิ่มเติมด้วยไพ่ Romance Angel สำหรับคนโสดชาวเมษค่ะ ว่ายังไง เห็นไหมคะไพ่บอกแบบจริงๆนะเป็นลักษณะของการแสดงความรักที่แบบประทับใจมากก็แล้วกันไพ่แบบนี้นะอีกใบค่ะอืมนะคะก็คล้ายๆไพ่ของคนมีคู่นะเผอิญอาจารย์สับไพ่รวมกันไปแล้วก็แปลว่าความรักครั้งเนี้ยนะศรรักปักใจ <laughs> ต้องบอกไงเลยศรรักปักใจทั้งคนมีคู่ทั้งคนโสดเลยค่ะปักนี้นะคะก็แน่นอนค่ะชาวเมษท่านจะมีความสุขมากๆในเรื่องของความรักสมหวังจริงๆค่ะขอให้โชคดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ